เอ้าเฟิร์น
อ้าวครู มาไงอะนั่งก่อนดิ
เป็นไงสบายดี
สบายดีจ้ะ
ทำงานอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้เราเป็นครูเฟิร์นแล้วนะจ๊ะเรียกครูเฟิร์นได้เลย
อ่ะเป็นครูแล้ว
ถูกต้องเฮ้ยแต่เราไม่เจอกันนานนะตอนนี้ครูทำงานที่ไหนอะ
เราทำงานอยู่ที่มหาจุฬารู้จักปะ
มหาจุฬาเหรอ
อืม
ชื่อคุณคุณอะ
ก็อยู่แถวอำเภอวังน้อยนะทางไปสระบุรี
อ๋อเหมือนจะเคยเห็น
หลังคาสีเหลืองๆ
อ๋อเหมือนจะเคยเห็นอยู่แล้วทำเกี่ยวกับอะไรอะ
อืม เราทำงานอยู่ที่สำนักงานพระสอนศีลธรรมซึ่งเป็นสำนักงานที่ดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพระสอนศีลธรรมที่เข้าไปปฏิบัติการสอนในโรงเรียนอ่ะตั้งหมื่นแปดพันรูปเลยนะ
พระสอนศีลธรรมเหรอ
ใช่
อ้าวถ้าอย่างนี้ก็ดีดิเพราะว่าที่โรงเรียนเฟิร์นอะมีพระเข้ามาสอนในโรงเรียนแต่ว่าเฟิร์นก็ยังไม่เข้าใจนะที่ว่าพระเข้ามาสอนอะยังไงขอข้อมูลหน่อยนะ
อืม ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้พอดีว่าเรามีธุระเดี๋ยวต้องไปทำธุระก่อนไม่ได้เดี๋ยวโดนดุ
ใจร้าย อ่ะได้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 งั้นเดี๋ยวโทรไป
โอเคเดี๋ยวเจอกัน ได้เดี๋ยวเจอกันโอเคบ๊ายบาย
นะจ๊ะบ๊ายบาย
ว่าไงครูเฟิร์นครั้งที่แล้วที่คุยกันเนี่ยมีอะไรจะถามนะ
โหภูกว่าจะให้คิวเรามานะนานเชียว
ก็นิดหน่อยนะ งานไม่ค่อยว่าง
จ้ะคืออย่างนี้ภูครั้งที่แล้วที่เฟิร์นบอกภูจำได้ปะที่ว่าเอ่อโรงเรียนเฟิร์นอะมี พระมาสอนที่โรงเรียนใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยคุณครูที่โรงเรียนก็ต้อนรับพระดีนะ
อือฮึ
ก็ถวายการต้อนรับท่านดีคุณครูผู้ชายก็ไปรับไปส่งท่านที่วัดแหละส่วนคุณครูผู้หญิงเนี่ยก็ช่วยจัดภัตตาหารเพลอยู่นะแล้วก็เท่าที่ดูอ่ะเด็กๆเองก็ชอบเรียนกับพระนะเพราะว่าได้ฝึกกราบฝึกไหว้ฝึกถวายของพระอ้อแล้วก็เรียนรู้ศาสนพิธีที่ถูกต้องด้วยแหละ
อืม
เท่าที่ดูไปเด็กมันก็คงจะแบบอารมณ์เหมือนเห็นผ้าเหลืองแล้วก็จิตใจสงบจิตใจดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแหละ บางครั้งเวลาท่านมานะเฟิร์นก็จะเห็นท่านนะถือใบงานแผ่นภาพเอกสาร อ๋อมีนิทานชาดกด้วยแหละที่ท่านถือมาแต่เฟิร์นไม่แน่ใจว่าท่านน่ะเป็นพระที่อยู่ในโครงการที่ภูดูแลหรือเปล่า
อ่าฮะ อืมตั้งแต่เป็นครูเนี่ยช่างสังเกตนะ
อืม
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังคือโครงการที่ที่พระสอนศีลธรรมที่เราทำอยู่อะครับเอ่อมันเป็นโครงการที่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วนะครูเฟิร์นนานมากเริ่มตั้งแต่จากกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ส่งต่อให้กระทรวงสาธารณ
อืม
ทีนี้กระทรวงสาธารณเนี่ยเขาก็มองว่าใครที่จะสามารถดูแลโครงการนี้ได้โครงการพระสอนศีลธรรมเนี่ยก็เลยมองไปที่ มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่งซึ่งก็มีทั้งมหาจุฬาแล้วก็มหามกุฏมหาจุฬาก็ที่เราทำงาน
อืม
นะฮะก็ดูแลพระตั้งแต่เริ่มต้นหลักร้อยตอนนี้ กว่า สองหมื่น รูปแล้วนะแต่มหาจุฬาดูแลแค่ประมาณ หมื่นแปดพัน รูป อืมประมาณนี้
คุณพระนี่มันเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราได้ยินไม่ผิดใช่ไหมสองหมื่นรูปอะนะ
ใช่ทั้งสองมหาลัยนะสองหมื่นรูปแต่ว่ามหาจุฬาดูแลแค่ประมาณ หมื่นแปดพัน กว่ารูป
อ้าวแล้วถ้าแบบนี้เธอดูแลกันยังไงอะ
เออเล่าให้ฟังมหาจุฬาเนี่ยมีหน่วยจัดการศึกษาเนี่ยทั่วประเทศทั้งหัวเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่นครศรี ขอนแก่นเราแบ่งการบริหารจัดการเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนกลาง ส่วนกลางเนี่ยจะดูแลพระสอนศีลธรรมที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงประมาณสิบกว่าจังหวัด
อืม
แล้วก็เราก็จะส่งต่อไปให้ส่วนภูมิภาค
อืม
ซึ่งส่วนภูมิภาคเนี่ยเราจะเรียกว่าศูนย์อำนวยการโครงการพระสอนศีลธรรม
อ
อ่าศูนย์อำนวยืการเนี่ยก็จะอยู่ตามวิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตของมหาวิทยาลัย
ม
ซึ่งเขาก็ดูแลพระที่อยู่ในจังหวัดใกล้เคียง พอดูแลแล้วปุ๊บก็รับนโยบายจากส่วนกลางไป ไปบริหารไปดำเนินการไปปฏิบัติ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บรายงานผลมาให้ที่ส่วนกลาง ประมาณนี้ถึงได้ดูแลพระได้ทั่วถึง
อืม
หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่ารูป
อ๋อ ก็มีทั้งสำนักงานส่วนกลางแล้วก็ศูนย์อำนวยการเยอะมากขนาดนี้นี่เอง
ใช่
อืมแต่ก็เนาะพระเยอะอะ ทีนี้เฟิร์นไม่มั่นใจอะว่าพระที่มาสอนในโรงเรียนของเฟิร์นอะท่านเข้าร่วมโครงการพระสอนศีลธรรมของครูหรือยังแล้วถ้าเกิดว่าท่านยังไม่เข้าร่วมอะท่านต้องทำยังไงก็เผื่อนี่จะได้ไปแนะนำท่านได้
อืม
อ๋อมีอย่างนี้อีกนะเฟิร์นได้ยินคุณครูที่โรงเรียนพูดว่าอยากได้พระมาสอนเพิ่มชั้นป ห้า กับป หก แต่ว่าตอนเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
ช่างถามเนาะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเป็นข้อๆอย่างๆไปนะก็คืออย่างแรกการสมัครเป็นพระสอนศีลธรรมเนี่ยมันจะมีอยู่สองช่องทางช่องทางแรกก็คือตัวพระเองเลยพระท่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ โดยสมัครผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม บี พระ ดอท เอ็ม ซี ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ท่านสามารถที่จะเข้าไปปุ๊บมันจะมีเมนูในการสมัครพระสอนศีลธรรมซึ่งท่านเองก็จะต้องกดกรอกข้อมูลตรงนั้นข้อมูลส่วนตัวท่านว่าท่านชื่ออะไรวัดอยู่ที่ไหนแล้วก็ถ้ามีโรงเรียนที่ปฏิบัติการสอนอยู่แล้วก็ให้ลงข้อมูลนั้นไปและเสร็จแล้วก็จากนั้นก็เป็นเอกสารที่แนบต่างๆพอท่านสมัครมาแล้วปุ๊บเนี่ยเอกสารเหล่านี้จะเข้าไปสู่ในระบบเว็บไซต์
อืม
ก็จะเป็นกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่แล้วล่ะเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปตรวจสอบว่าท่านคุณสมบัติผ่านไหมก็คุณสมบัติเบื้องต้นก็คือประมาณว่า ท่านต้องจบทางธรรมเช่นนักธรรมชั้นเอกเป็นต้น นะครับการ พรรษาก็ต้องประมาณสัก สามถึงห้า พรรษาตามคุณสมบัติอันนี้เบื้องต้นนะครับ
อืม
เบื้องต้นเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งให้ท่านทราบว่าท่านสมัครผ่านหรือยังพอสมัครผ่านแล้วปุ๊บก็จะเข้าสู่กระบวนการในการอบรมอบรมเสร็จปุ๊บท่านผ่านกระบวนการอบรมแล้วท่านก็สามารถบรรจุบรรจุเป็นพระสอนศีลธรรมประกาศรายชื่อก็เข้าไปปฏิบัติการสอนเลยอันนี้ในส่วนของพระนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อสักครู่ถามว่าถ้าโรงเรียนอยากได้พระเพิ่มหรือว่าจะตรวจสอบว่าพระมีรายชื่อในโครงการแล้วหรือยังอันเนี้ยโรงเรียนสามารถที่จะเข้าไปเช็คข้อมูลได้และก็ขอเพิ่มได้ในเว็บไซต์ของสำนักงานพระสอนศีลธรรมเหมือนกันเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ครูพระ ดอท เน็ต เค อาร์ ยู พี อาร์ เอ ดอท เน็ต มันจะมีเมนูเมนูหนึ่งบอกว่าเมนูความต้องการพระสอนศีลธรรม
อ่า
โรงเรียนก็ไปคลิกตรงนั้นแล้วก็ไปพิมพ์ไปเลยว่าโรงเรียนอะไรต้องการพระทีนี้ถ้าหากว่าโรงเรียนนั้นน่ะมีมีพระในใจอยู่แล้วหรือว่ามีพระเคยเข้ามาสอนหรือว่าเคยไปนิมนต์ล่วงหน้าไว้แล้วก็ให้ระบุชื่อพระรูปนั้นมาเลยแล้วจากนั้นสำนักงานก็จะมีการตรวจสอบเช็คว่าโรงเรียนนี้มีพระสอนแล้วกี่รูปหรือยังไม่มีเราก็จะนิมนต์พระรูปนั้นเข้าสู่กระบวนการโดยการตรวจสอบคุณสมบัติฝึกอบรมแล้วก็ประกาศรายชื่อตามระเบียบเลยนะครับแล้วก็จากนั้นโรงเรียนเนี่ยทุกโรงเรียนเลยสามารถที่จะเช็คข้อมูลได้ว่าพระสอนธรรมรูปนี้พระรูปนี้เป็นพระสอนธรรมได้หรือยังก็สามารถพิมพ์ข้อมูลเข้าไปตรวจสอบได้รายชื่อพระก็จะโผล่ขึ้นมาเลยเออเป็นประมาณนี้แหละคือรูปแบบในการสมัครมีอยู่สองรูปแบบ
อ่า
ทีนี้สำนักงานเอาอะไรให้พระถวายอะไรให้พระซึ่งสำนักงานพระสอนศีลธรรมเนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะถวายความรู้ให้พระไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะที่เป็นหลักสูตรใหม่ของกระทรวงศึกษาธิการหลักสูตร Active Learning รวมถึงสำนักงานยังรับอุดหนุนงบประมาณจากภาครัฐเพื่อให้ถวายนิยภัตให้กับท่านด้วย
อืมอ่ะงั้นเราถามต่อนะเหมือนพระเข้ามาสอนในโรงเรียนแล้วใช่ไหมอ่ะพระต้องช่วยอะไรในโรงเรียนบ้างแล้วเหมือนท่านสอนอ่ะท่านต้องรับผิดชอบทั้งคอร์สทั้งเทอมทั้งรายวิชาไหมรวมถึงการออกข้อสอบแล้วถ้าเกิดว่าบางครั้งอ่ะมีเด็กติดศูนย์รอมสอะไรอย่างเงี้ยท่านต้องคอยตามเด็กไหมแล้วคุณครูเราอ่ะจะต้องคอยดูแลท่านยังไงบ้างอ่ะครู
ตั้งแต่เป็นครูเนี่ยพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
แน่นอน
คืออย่างนี้จริงๆแล้วพระสอนศีลธรรมเนี่ยท่านมีหน้าที่เลยนะหน้าที่หลักต้องแบบขึ้นตัวแดงเลยว่าหน้าที่ของพระสอนศีลธรรมคือเป็นผู้ช่วยครูสอนสาระสังคมศึกษา
อ่า
ศาสนาและวัฒนธรรม
จ้ะ
อันนี้คือหน้าที่นะ
จ้ะ
แล้วบทบาทของท่านเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สี่ข้อ
อือฮึ
บทบาทของพระสอนศีลธรรมมีสี่ข้อก็คือหนึ่ง สอนวิชาพระพุทธศาสนา
อืม
สอง อบรมศีลธรรมจรรยา สาม ติวเข้มในขณะสอบธรรมศึกษา
อือฮึ
และสี่ ไปให้ความร่วมมือและสนับสนุนโรงเรียนวิถีพุทธนี่คือบทบาทหลักของท่านอยู่สี่ข้อ
อืม
ท่านต้องทำหน้าที่แบบนี้ถ้าวันไหนมีชั่วโมงสอนก็ไปสอนถ้าวันไหนที่ตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาพาเด็กไปเวียนเทียนนี่คือเป็นการอบรมศีลธรรมจรรยา
อ่าจ้ะ
ถึงเวลาสอบธรรมศึกษาก็ไป ติวให้เด็กว่าแนวทางในการสอบเป็นอย่างไรแล้วก็ไปฝึกเด็กให้สอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอก แล้วสุดท้ายก็คือโรงเรียนกว่า สองหมื่น กว่าโรงเรียนในสังกัดสพท
อ่า
มีเป็นโรงเรียนวิถีพุทธแล้วพระเหล่านี้ฮะไปสังกัดอยู่ตรงนั้นไปสอนอยู่ตรงนั้นท่านก็สามารถที่จะไปสนับสนุนเพิ่มให้เป็นวิถีพุทธชั้นนำวิถีพุทธพระราชทานได้ปกติแล้วก็จะมีวิถีพุทธแบบสามัญทั่วไปที่ยังไม่ได้พัฒนาตัวเองให้เป็นชั้นนำพระราชทานก็ต้องไปสนับสนุนจุดๆนี้แหละเพื่อให้โรงเรียนได้มีเกียรติและก็ประวัติสูงขึ้นแล้วเมื่อสักครู่ที่ถามว่า
อ๋อ
เอ่อถ้าหากว่าพระไปสอนแล้วเด็กติดศูนย์ติดรอติดมศ
ใช่ใช่
ครูเฟิร์นโดยปกติแล้วนะเมื่อสักครู่ที่บอกว่าหน้าที่ของพระก็คือไปเป็นผู้ช่วยครูสอนสาระสังคมโดยปกติแล้วเนี่ยคือครูบางโรงเรียนจะมอบหมายให้พระท่านเนี่ยไป
อ่า
ทำข้อสอบไปประเมินผลได้เลยแต่บางโรงเรียนก็คือมีหน้าที่ไปแค่สอนไปช่วยครูสอนส่วนการประเมินผลวัดผลเหล่านี้ครูต้องเป็นคนดำเนินการเองก็จะมีบางโรงเรียนแหละครับที่เห็นว่า
อืม
พระท่านนี้จบครุศาสตร์มามีศักยภาพในความเป็นครูจบ
อืม
มีวุฒิครูมาแล้วก็บางโรงเรียนก็มอบให้ท่านไปดำเนินการได้เลยตรงนั้น
อ๋อแล้วอย่างนี้อีกนะภูคือเฟิร์นอ่ะเห็นบางครั้งอ่ะท่านก็จะถือเป็นเอกสารใบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมาให้ผอเราเซ็นแต่เราก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรอ่ะ
อ๋อใบนั้นเมื่อสักครู่เราได้บอกเฟิร์นไปว่า ทางโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ยได้รับอุดหนุนงบประมาณจากรัฐส่วนหนึ่งก็หลังจากที่ไปปฏิบัติการสอนแล้วท่านก็จะมีใบรายงานการสอนก็ไปเข้าในเว็บไซต์ที่ท่านสมัครที่เราบอกไว้เบื้องต้น
อ่ะ
ท่านก็จะเข้าไปข้อมูลเดิมแล้วก็ไปปริ้นใบรายงานออกมาว่าท่านในเดือนนี้ท่านสอนวิชาอะไรสอนเด็กจำนวนกี่คนปริ้นออกมาปุ๊บก็จะมีในการรับรองตัวท่านเองว่าฉันไปสอนจริงนะเสร็จแล้วก็จะต้องมี เขาเรียกว่าอะไร ข้าราชการก็เป็นผู้อำนวยการในสถานศึกษานั้นเป็นผู้รับรองและก็ประทับตราโรงเรียนแล้วก็ส่งใบรายงานนั่นแหละมาคืนให้กับสำนักงานพระสอนศีลธรรมหรือศูนย์อำนวยการที่ท่านสังกัดอยู่แล้วเสร็จแล้วศูนย์อำนวยการหรือสำนักงานพระสอนเนี่ยก็จะได้ตั้งเบิกงบประมาณตรงนี้ถวายพระท่านผ่านบัญชีธนาคารของท่านเอง
เออภูคืองี้คืองี้เหมือนเฟิร์นอะถ้าวันไหนเฟิร์นมาทำงานหรือว่ามาสอนไม่ได้ใช่ไหมเฟิร์นก็ต้องส่งใบลาไงแล้วถ้าเกิดว่าพระท่านมาสอนไม่ได้อะท่านต้องส่งใบลาด้วยไหมอะภู
อือฮึ คืออย่างนี้โดยปกติแล้วอ่ะพระท่านจะเข้าไปสอนในโรงเรียนประมาณอาทิตย์ละสองครั้ง
อ่าใช่ใช่
สามครั้งก็สุดแล้วแต่ที่ทางโรงเรียนเขาจะจัดตารางให้ใช่ไหมแต่บางทีพระสอนศีลธรรมเนี่ยท่านไม่ได้เอ่อเป็นแค่พระสอนศีลธรรมอย่างเดียวท่านอาจจะสอนปริยัติสอนให้กับพระเณรด้วยท่านอาจจะไปเป็น
อ่ะ อืม
พระสังฆาธิการในคณะสงฆ์ด้วยบางทีติดประชุมด้วยติดศาสนกิจด้วย
อืม
คือถ้าหากว่าไม่ได้ไปหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเป็นอันทราบได้ว่าท่านอาจจะติดศาสนกิจท่านก็จะต้องโทรแจ้งครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนก็จะมีครูพี่เลี้ยงที่ดูแลท่านอยู่
อ่า อ๋อก็คือโทรบอกคุณครูที่อยู่ในวิชาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่เสร็จแล้วครูพี่เลี้ยงก็จะรายงานต่อผู้อำนวยการผู้อำนวยการก็ต้องแจ้งทางวิชาการเพื่อให้หาคนไปสอนแทนท่านในตารางที่มันว่างอยู่ใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นก็
อ่า อืม
ไปการสอนปกติแล้วหลังจากที่ หลังจากจบคอร์สนั้นแล้ว ทั้งครูที่เคยสอนแทนกับพระก็ต้องมาคุยกันเราจะออกแนวข้อสอบแบบไหนเหมือนที่พูดกันตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนหน้าและทีนี้ ถ้าหากว่า พระท่านรูปนี้ไม่ได้ปฏิบัติการสอนยาวไปเลยหนึ่งเดือนสองเดือน
อ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนอย่างเงี้ยเราจะสามารถดูได้ทั้งสำนักงานเองพระสอนศีลธรรมนะฮะสำนักงานพระสอนศีลธรรมก็จะรู้เองว่าพระทำไมไม่ส่งแบบรายงาน
อืม อ๋อ
ทางสำนักงานก็จะมีวิธีการขั้นตอนติดตามว่าเราก็โทรถามว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่าเบื้องต้นทำไมท่านไม่ปฏิบัติการสอน
อ่า
บางทีบางรูปก็จะบอกว่าขอลาออกแล้ว ติดภารกิจติดศาสนกิจก็ขอลาออก เราก็ต้องแจ้งเรื่องไปที่โรงเรียน
อ๋อ
ว่าท่านยังสอนอยู่ไหมก็ต้องมีการต่อสัญญาเป็นเป็นรายปีๆไป
อืม
เสร็จแล้วถ้าหากว่าท่านมรณภาพไปหรือว่าท่านลาสิกขาไปก็ต้องแจ้งโรงเรียนเหมือนเดิมว่าโรงเรียนจะต้องการพระสอนธรรมเพิ่มเติมไหมทดแทนไหมอย่างนี้เราก็ต้องทำเรื่องรับสมัครสรรหาพระแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการรับสมัครที่ได้พูดไปเบื้องต้น
อืม ครูเหมือนเราเป็นครูใช่ไหมก็จะมีพี่ศึกษานิเทศอะที่มาจากสำนักงานเขตพื้นที่อะคอยมาดูแลให้คำปรึกษามาเยี่ยมเยียนอย่างเงี้ยบ่อยๆอยู่นะแล้วพระอาจารย์น่ะ
ถ้าเป็นพระสอนศีลธรรมโดยปกติแล้วนะก็จะมีเบื้องต้นก็คือแรกแรกเลยก็คือก็จะมีครูพี่เลี้ยงที่ได้รับแต่งตั้งจากผู้อำนวยการโรงเรียน ต้องเป็นผู้ดูแลพระว่าพระเนี่ยท่านจะต้องสอนวิชาอะไรสอนอย่างไรสอนชั้นไหนตามตารางที่ได้เตรียมไว้ให้เบื้องต้นก็คือเป็นครูพี่เลี้ยงก่อนเบื้องต้นเสร็จแล้วถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งมีพี่ศึกษานิเทศในพื้นที่ต่างๆนะเข้ามาตรวจเยี่ยมก็เขาก็จะดูแลพร้อมกันเลยว่าทั้งครูแล้วก็ผู้สอนแล้วก็พระ
อืม จ้ะ อ่า
พี่ศึกษานิเทศก็จะได้มาแนะนำพร้อมกันเลยก็เหมือนกันแต่ว่ามหาจุฬาเนี่ยจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเราได้อบรมพระเกี่ยวกับเอาพระสอนศีลธรรมนี่แหละไปอบรมเป็นพระบริหารการนิเทศ
อ๋อ พระบริหารการนิเทศ
ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับพี่ศึกษานิเทศนั่นแหละคล้ายๆกันให้คำแนะนำ ก็มาจากพระสอนศีลธรรมที่แบบประสบการณ์หนึ่งปีสองปีท่านสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆสิบปียี่สิบปีจนได้มาเป็นพระบริหารการนิเทศก็ไปดูพระรุ่นน้องๆว่าสอนเป็นอย่างไรมีสื่ออะไรไหมก็ให้คำแนะนำเป็นประมาณนี้เป็นเบื้องต้น
อ๋อ แล้วเหมือนพระที่จะมานิเทศอย่างเงี้ย มีอยู่ทุกพื้นที่ไหม
ใช่เรากระจายเรากระจายอยู่ทุกพื้นที่เราจะจัดอบรมก่อนว่าพระรูปไหนมีเอาง่ายๆคืออายุงานอายุงานการสอนเท่านี้ปีเท่านี้ปีเราก็จะนิมนต์ท่านมาอบรมเพื่อที่จะดูแลพระสอนธรรมรุ่นน้องๆต่อไป
อืม อ๋อ
ประมาณนี้
งั้นก็เท่ากับว่าพระท่านเองเนี่ยก็มีทั้งศึกษานิเทศจากเขตพื้นที่เราแล้วก็เป็นพระที่มาคอยดูแลอยู่ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ควบคู่กันไปด้วยถือว่าได้คำแนะนำจากทางโลกก็คือสารนิเทศ
อืม อืม
ที่อยู่สพทแต่ละที่ใช่ไหมแล้วก็มีพระบริหารการนิเทศจากมจร
จ้ะ
เอาทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยไปแนะนำซึ่งกันและกันแล้วก็มันก็จะได้จุดประกายอะไรมาพูดคุยซึ่งกันและกันแล้วก็จะไปสอนเด็กต่ออย่างเงี้ย
อ้าวแบบนี้ก็ดีเลยเนาะภู
อือ
แหม เพื่อนเรานี่เก่งจริงเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
เพิ่งรู้ว่ามีเพื่อนเก่งขนาดนี้
โอเคถ้าเฟิร์นสงสัยเกี่ยวกับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนหรือสำนักงานพระสอนหรือศูนย์อำนวยการหรือแม้กระทั่งการปฏิบัติหน้าที่ของพระสอนศีลธรรมเนี่ย
อ่ะ
เฟิร์นไม่ต้องถามเราก็ได้ต่อไปอ่ะนี่เราเตรียมมาให้ละ
เอา
คู่มือพระสอนศีลธรรมเฟิร์นถ้าเฟิร์นไม่เข้าใจเธอเฟิร์นเปิดอ่านแต่ถ้าเฟิร์นเข้าใจแต่ว่ายังไม่ยังติดอะไรอยู่นิดนึงโทรมาถามเราได้เผื่อว่าเราไม่ว่างไงอ่ะ
อ้าว จ้ะขอบใจนะ
โอเค